โอเคครับผมมาครับทุกคนวันนี้นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROBLOX นะครับผมเกมใน map ของ DOORS ซึ่งวันนี้นะเราจะมาเล่นให้ผ่าน A 200ครับนะหรือคือ 200 ประตูนั่นเองครับนะเพื่อที่จะตามหา Exit Door นะครับผมนะ ซึ่งจะเป็นยังไงกันนั้นไปดูกันซึ่งวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับนะเป็นนายตัวเงินตัวทองครับผมนะ โอเคผมจะเป็นยังไงกันนั้นไปดูกันเลย
มีตัวเงินตัวทองแบกอยู่ครับจังหวะนี้
มากับ
เลิกขำ
แขกรับเชิญของเราชื่อเจมเกมเมอร์ FF ครับผมแต่เล่น RB นะครับ
ฮะ เราไม่เคยเล่น RB Battle นะเพื่อนเราเล่นแล้วก็ออก
RB เยอะมาจาก ROBLOX
อืม
<laughs>
เฮ้ยกายแป๊บนึงนะขอซื้อของ
ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการไปประตู
ไม่รู้
A นะครับนะประตู A วิธีการไปนั้นทุกคนต้องมี pick lock 2 อันก่อนนะครับนะเป็นอันดับแรกนะ แล้วเดี๋ยวตามผมมานะครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง
แป๊บนึงมันไม่โหลด มันปิ้งมันปิ้ง
แป๊บนึงตอนนี้แขกรับเชิญของเราเน็ต ping ตึงๆครับ
โอเคแล้วมึงพี่ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะโอ้โหไอห้องแล้วห้องโคตรมืด ถ้าไม่ได้เข้าดอติดกันนะครับมันจะปิ้งอย่างนี้แหละ โอ้โหของยังไม่ทันซื้อเลย
งูเจมน่ากลัวกว่าผี
จริงมันเป็นเราเป็นหน้าตัวเงินตัวทองเลย
<laughs> โอเคนะอย่างแรกนะครับทุกคนแนะนำนะครับถ้าเล่นคนเดียวจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่านะสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องหาเก็บเหรียญนะครับนะจนกว่าจะครบ250ครับผมนะ260จะดีมากครับ260นะผมแนะนำ260ดีกว่าเพราะว่าเราจะต้องเก็บ10เหรียญไว้ทำอย่างอื่นด้วย
ตายแป๊บนึง อ้าวกายบอกเล่นคนเดียวแล้วก็ออกเกมดิ
ไม่หมายถึงว่าเล่นคนเดียวจะดีกว่าไงถ้าเกิดไม่ได้เล่นกับเพื่อนอ่ะ ถ้าไม่ได้เล่นกับเพื่อนแนะนำครับผมนะให้อย่างนี้นะต้องคุยกับเพื่อนมาก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวแย่งเหรียญกันตายครับผม
กูจะ
เนี่ยครับนะเหรียญก็จะหาได้ตามพวกลิ้นชักอะไรพวกนี้นะคนดู ซึ่งของผมลิ้นชักจะบั๊กหน่อยนะครับเน็ตปิง
แย่ง ไอ้นี่ก็แย่งไอ้นี่ก็แย่งจังเลย
เอ้า
เจอกันวิธีการเจอดูเลยเพื่อน
ฟังเสียงครับ
ไม่ใช่เข้าไปใกล้ๆอ่ะ
โอเคนะซึ่งทุกคนจะเห็นพวกประตูแบบนี้นะเอาจริงๆคือแอบนี้เข้าไม่ได้นะ
อย่าเข้าไปอย่างเงี้ย ใช้วิธีเนี้ย
คือ ต้องมีกรแต่ว่าถ้ามีรอยขีดข่วนนะคนดูแต่ถ้าไม่มีรอยขีดข่วนแต่ไม่มีกรก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
กายมานี่ก่อน นี่กายมานี่ก่อน ถ้าสมมติเขาว่าบอกมาตรงเนี้ยถ้าประตูไม่เปิดอ่ะ
ก็แสดงว่าเป็นดูปแต่ถ้าเกิดเข้าง่ายๆระยะของประตูจริงจะไกลกว่าประตูปลอมอ่ะอันนี้ก็วิธีการ
แต่ว่า มันมีดู
สังเกตดู
Hello guys, welcome to my
อุ้ยอายมา
อื้อหือ หายไปโคตรเยอะเลย
อะไรเหรอ
เลือด
<laughs> โอเคนะหาสวิตช์ไม่เจอครับทุกคน เชื่อไหมในช่องแอร์ไม่มี
โอ้กายตาถั่ว
อะไรอ่ะ
มาดูในนี้ดิ
อ้าว โอ้ โอ้ยอุ้ย
โอ้โห
อู้ลืม
เพื่อนเราโดนเหมือนกันเพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ใช่เองคนเดียว
<laughs> เรียบร้อยครับทุกคน แนวนะห้องพวกนี้ก็จะมีกล่องให้เก็บนะเป็นแหล่งฟาร์มเหรียญชั้นดีนะเป็นห้องเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกมีกรแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับทุกคน
กายลง โคตรมืดเลยพี่ ทำไมมันสูงจังอะ
เหมือนบันไดในเกมบอกฟู้ด
เฮ้ยเจอเทียน
เดี๋ยวเทียนครับเดี๋ยวผมขอแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะก็คือเวลาที่มีผีมานะเทียนจะดับครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่กับรัดดูนะครับนะไม่ว่าจะห้องไหนก็ตามแต่นะซึ่งเทคนิคนี้จะใช้ได้ดีในห้อง90ขึ้นไปครับนะซึ่งเป็นห้องมืด
ไอ้น้อง
เอาไว้สังเกตพวกรัดอะไรอย่างนี้ครับผม
มันคือ
โอเคนะเนี่ยครับผมนะนี่จะมีกล่องพวกนี้นะแต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะถ้าคนดูเจอกล่องที่เป็นแบบต้องใช้กุญแจไขอะไรอย่างนี้แนะนำไม่ต้องไปใช้พิกล็อกไขหรอกนะครับถ้าเกิดคนดูมีแค่2อันนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่เจอในอนาคต
โอ้โห ใช่240ตึง
by entity ในตัวดอในตัว room แบบคร่าวๆกันนะครับนะ เจมวางรูปสิ <laughs> เนี่ยแหละครับ entity ตัวแรกครับนะเพื่อนกวนประสาทนะผมนะ มีหน้าที่ในการกวนเพื่อนนะผมนะ อ้าวรู้
เอ้ามันวางไปได้ไงอะ
เอ้า เรียบร้อย โอเคนะเอาดีๆละโอเคนะซึ่ง entity ตัวแรกนะครับนะก็คือจะเป็นตัวที่คล้ายกับ guiding light นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าชื่ออะไรนะ
กายมองหน้าเราสิกาย กายมองหน้าเรา
เป็น ตัวที่จะคอยบอกเวลาเราตายนะว่าตัวที่เราเจอคืออะไรบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบอกวิธีการรับมือนะทุกคน แล้วก็ตัวต่อไปนะตัวที่2คือ A60 นะผมนะ อุ้ยแอบตู้กันนะทุกคนมาฟังเอ้ยนี่ไงเทียนดับแล้วทุกคนนี่ไงครับเทคนิค มาแล้ว ซึ่งเจ้า A60 นะครับนะจากคำที่ตัวที่คล้ายๆ Guiding Light ได้บอกไว้ครับนะมันจะมาตอนประตู A60 ขึ้นไปนะแต่บางทีมันก็อาจจะมาก่อนก็ได้นะคนดูมันไม่แน่นอนครับนะ
กายลองมองหน้าเราดิเพื่อน
ว้าวสุดยอด A60 นะครับน่าจะคล้ายๆแล้วครับนะแต่จะไม่มีไฟกระพริบนะครับทุกคนเราต้องฟังเสียงเท่านั้นนะ แล้วพอเราได้ยินเสียงปุ๊บเราต้องรีบแอบตู้ทันทีแล้วนะซึ่งบอกเลยว่าใน room จะไม่มีพวกไฮอะไรพวกนี้นะแอบตู้ได้ตลอดครับทุกคน ได้ยินเสียงปุ๊บแอบปั๊บเลยครับผมนะ ส่วน
โอ้โหของ
ตัว A60 จะมาจากด้านหลังครับผมนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ A90 ครับ A90 จะเป็นตัวที่พิเศษนะตรงที่มันจะมาเป็นรูปแบบหน้าคนนะผมนะ เป็นหน้าของ ผีอะไรครับ มันจะโผล่มาบนหน้าจอนะ ซึ่งถ้ามันโผล่มาปุ๊บทุกคนต้องรีบหาทางไอ้นี่ทันทีเลย ต้องรีบปล่อยมือจากทุกอย่างเลยครับ แบบห้ามกดเดิน
โอ้โห กุญแจวางอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นเลย
มีไฟแช็กด้วย
กุญแจวางอยู่นี่กายยังไม่เห็นเลยอ่ะโอ้โห
ขอโทษ ห้ามกดเดิน
นะ
ห้ามกด E ห้ามกดคลิกครับผมนะ ไม่งั้นมันจะทำการ jump scare แล้วนะ แล้วเลือดลดเลือด <laughs> ลดเลือดเราไปประมาณ 90% ครับทุกคนนะ ซึ่งถ้าใครเลือดไม่เต็มก็ทีเดียวตายครับผม
ทำไมหน้าเราน่ากลัวจังวะ
ซึ่ง A90 นะ เขาได้บอกไว้ว่ามันจะมาตอนประตู 90 แล้วนะ แต่ผมเคยเจอตอนประตู 30 แล้วนะ ซึ่งตอนนี้ก็หนีซีกก่อนครับทุกคน มีคนตายข้างหลังเราครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ รอดใช่ไหมครับ
ประตูไม่เปิดตายห่าครับ
ไม่นะ
ได้ประตูมันไม่เปิดให้เราเว้ย บั๊กเกมนี่มันอะไรนักหนาวะแม่งประตูไม่เปิด
เรียบร้อย เดี๋ยวรอตอนประตู A เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน เดี๋ยวไม่เป็นไรครับทุกคนนะ จากที่ผมดูนะครับนะ เราจะเกิดใหม่นะครับนะ ถ้าเกิดเราไปประตู A room ได้นะ แต่เราต้องห้ามกด continue run นะครับทุกคน ไม่งั้นมันจะไปแค่บางส่วน
กาย แต่เมื่อกี้เราพูดจริงนะเว้ยประตูไม่เปิด
ตึง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวยังเหลือ entity ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ A120 นะครับนะ ตัวนี้จะคล้าย A60 แล้วก็คล้ายๆรัดเหมือนกันครับนะ ก็คือจะต้องฟังเสียงแล้วนะ
เอ็ม
แต่เสียงมันจะแตกต่างจาก A60 นะ เจ้าตัว A120 จะเป็นตัวที่โผล่มาจากด้านหน้านะ
อะไรเนี่ย
ซึ่งเวลามันโผล่มาเนี่ย เราจะไม่สามารถเปิดประตูด้านหน้าได้ครับทุกคน แนะนำถ้าคนได้ยินเสียงของ A120 ให้รีบวิ่งกลับไปประตูเดิมที่คนดูเปิดเลยครับ แล้วก็รีบไปซ่อนตู้ทันที เพราะว่าเจ้า A120 เนี่ย มันจะโผล่มาได้ทั้งห้องที่มีตู้และไม่มีตู้ครับผมนะ
แล้วมันมีM120ไหมครับ ตาย
ก็แล้วที่คุณจะคิดครับ
แล้วมันมี M120 ไหมครับ
เทียนดับครับทุกคน
มันมี M120 ไหมครับพี่
ไม่รู้ครับพี่ แอบแล้วครับพี่
ลองครับ
โอเคนะตอนนี้เราเดินทางมาถึงประตูที่ 45 แล้วนะ ซึ่ง Entity ในตัวรวมก็จะมีประมาณนี้นะ มี 4 ตัว
Hello guys.
โอ้ย ตีโมตีตึงๆ
หัวมันกินไปด้วย
โอ้
แล้วต่อไปก็จะเป็นวิธีการนี้นะครับทุกคน วิธีการเข้าห้อง A นะ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอผ่านห้องฟิงเกอร์แป๊บ
พี่ครับมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วพี่
8817 8817ครับทุกคน ถ้าเกิดใครหาสมุดตรงนี้แล้วหาไม่เจอแต่ได้ครบ4รหัสแล้วก็มั่วนิ่มไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาดูก่อนนะว่าเจอไหม ถ้าไม่เจอเดี๋ยวผมมั่วนิ่มเอาครับผมนะ 8817นะครับ ที่ผมได้4ตัวตอนนี้นะ อ๋อพี่เขามาแปลกเขารอบนี้เขาลงไปข้างล่างเฉยเลย
พี่แกเขาหล่อนปะเขาหล่อนเนี่ย
โอเคนะ88177ครับผม ไปแล้วจ้า
ทำไมพี่ผ่านเร็วจังครับแล้วทำไมผมตายด่าน40
เดี๋ยวนะผมซื้อไม้กางเขนไว้ป้องกันตัวนะครับทุกคนซึ่งผมบอกกันนะว่าไม้กางเขนจะไม่สามารถใช้กับพวกสัตว์ประหลาดใน room ได้นะครับทุกคนนี่คือข้อควรระวังนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะ พวกสัตว์ประหลาดใน room จะใช้ไม้กางเขนไม่ได้สักตัวครับผมนะ3อันคนดูใช้ได้เลยนะครับอันหนึ่งนะ
แต่ พี่เจอยู่ข้างๆไปไหน
ไม่ซูน
อูกายตาทั่ว เรียบร้อยครับคุณพี่กายจะไปแล้ว เอ้าแล้วไม่ไปอ่ะ
เราต้องมาสับสวิตช์ก่อนไงเจมลืมเหรอ
เอาเหรอ
เจมลืมนะครับทุกคนซึ่งบอกก่อนนะครับนะหลังจากเรามาถึงประตู60นะครับนะให้เราข้ามประตู60ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องวนกลับมาอีกทีนะ คือให้เราทำการข้ามประตู60จนกว่าจะเจอห้องหาสวิตช์แบบนี้นะแล้วเราก็ต้องหาสวิตช์ให้เจอครับ ซึ่งสวิตช์จะไม่เกิดที่เดิมนะทุกคนอันนี้ผมการันตีให้เลย นะซึ่งตรงนี้น่าจะไม่เกิดแล้วล่ะ ผมจะดูก่อน
เอามันเรืองแสงเลยก็ได้แหละ
ซึ่งถ้าใครที่แบบโอ้ <laughs> เรียบร้อยถ้าใครที่หาสวิตช์ไม่เจอแบบผมนะแบบหาชายอย่างงี้ก็รอมันเรืองแสงนะทุกคนมันจะมี guiding light มาบอกอยู่นะครับว่าสวิตช์อยู่ไหนนะทุกคน ถ้าเกิดใครที่หาไม่เจอจริงๆนะ เนี่ยนะเนี่ยจะมีแสง guiding light บอกแบบนี้เข้านะ ซึ่งพอเราสับสวิตช์เสร็จเข้านะทุกคนตามผมมานะให้เรากลับไปที่ห้อง ประตูที่60ครับผม กลับมาแล้วจ้า นี่ครับนะประตู A-000 ครับผม ให้เราใช้ล็อกอินนะครับนะในการไขกุญแจ2อันนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องใช้กุญแจกระโหลกไขอันสุดท้ายครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นครับหลังจากฉากนี้ทุกคนห้ามกด continue run นะครับผมนะห้ามกดนะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดทุกคนกดแล้วเพื่อนคนใดคนหนึ่งไม่กดเราอาจจะไม่ว้าไปนะผมนะจะเป็นแต่เพื่อนที่ว้าไปครับผมนะ
ห้ามกดใช่ไหมครับพี่
ห้ามกดครับผมนะให้รอจนกว่าจะหมดเวลาครับทุกคน
แล้วสมมติถ้ามือลั่นไปโดนนะ
ก็เรียบร้อยครับไป1คนนะผมนะ
เราจำได้เลยกายกับไอ้นี่ฮาซันแม่งดูในไอพีที่มันต้องยืนนิ่งๆตกตายแล้วเหลือกับพี่เดีย จำได้แล้วก่อน
นั่นแหละครับความอันตรายของ A90 นี่ไงมาแล้ว
ไม่ใช่พี่เดียเข้ามาในบอกกายพี่เล่นด้วยขึ้นมาแล้วขำมันนะ
ซึ่งทุกคนสาเหตุที่ผมบอกให้เหลือเงินไว้10เหรียญนะครับเพราะว่าเอาไว้ซื้อเจ้าสิ่งนี้นะไฟฉายเขย่า
พี่ครับเดี๋ยวผมไม่เหลือสักอันเลยพี่
อ้าว
เฮ้ย เอาได้นี่ว่ะ
เคียวนะ
ผมมีได้ไงวะ
แนะนำให้ทุกคนเขย่าให้เต็มนะครับนะใช้การคลิกนะครับนะสำหรับในมือถือก็ต้องคลิกที่รูปมือนะเพื่อเขย่าให้มันเต็มนะทุกคนซึ่งมันจะจำเป็นมากๆเลยครับนะสำหรับประตู100ขึ้นไปนะไป let's go ซึ่งช่วงนี้นะส่วนใหญ่พวกผีหรือสัตว์ประหลาดจะยังไม่ค่อยมากันนะครับทุกคน ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นช่วงนี้อย่าเพิ่งเขย่านะครับทุกคนเพราะเราต้องใช้การฟังเสียงเลยนะประตู A ใช้การฟังเสียงตลอดครับผม ซึ่งเอาจริงๆผมก็ยังไม่ผ่านนะทุกคนนะเนี่ย
นี่เราปิงอยู่
ถ้าเกิดผมไม่ผ่านผมก็จะให้คลิปนี้เป็น how to ก่อนแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดผมผ่านก็เป็นพิชิต A 200ครับผม
เน็ตก็ไม่ปิง กายลองหันหน้าดิ
อะไรอีกอะ ไม่อยากขยับเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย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 ไปไหนแล้ววะน่ะไม่รอกันเลยเฮ้ย
มาตั้งนานแล้วไอ้
เราพร้อมปล่อยมือทุกรอบอะ
120น่าจะไม่มา A60 กับ A120 ผมว่าน่าจะมาตรงตามประตูแหละครับแต่ที่จะไม่ค่อยตรงประตูก็ A90 นะผมนะส่วนใหญ่บางทีจะมาก่อนประตู A90 อีกนะ ไม่รู้ว่าที่เขาเรียก A90 เพราะว่ามันมาตอน A90 หรือเพราะว่ามันลดเลือกเราไป 90% แต่พวก A60 กับ A120 ถ้าโดนทีเดียวคือตายนะผมนะบอกเลยการันตี นี่นะเราใกล้ถึงประตูที่ A60 แล้วนะ
สองประตูเองครับตึงๆนี่ไงครับ
ยังไม่มาครับ ยังไม่มาครับ มาแล้วครับ อุ้ยนี่ครับนะ A90 นะทุกคนถ้าทุกคนไม่หยุดก็จะเดี้ยงแบบตัวเงินตัวทองครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมให้มันขึ้นเขาว่า figure วะ กายทำไมมันขึ้นเขาว่า figure อะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเราตาย
เราไม่ผมจริงๆนั้นทุกคนผมไม่ค่อยชอบเล่นคนเดียวนะประตูแบบเนี้ย หลอนนะ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้เข้าประตูปุ๊บนี่ดูหน้าประตูกำลังจะกดปุ๊บตายปั๊บเลย
ต้องห้ามกด E ด้วยทุกคนกด E มันก็คือห้ามทำทุกอย่างเลยทุกคนพอตัวนี้มานะ ลงไปนอนกองกับพื้นนะ
เมื่อกี้อยู่หน้าประตูกำลังจะกดมือแบบแตะปุ๊บตายปั๊บอะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างสาธิตวิธีการตายนะครับนะ
ไอ้เมื่อกี้ผมตั้งใจครับจะสาธิตให้ดู
<laughs>
สาธิตสายโง่ไปเลย
มา
มันมาเหรอ เร็วยิ่งกว่าลัดอีกตัวนี้ จริงไหมกาย
จริงครับ
แอมบูทด้วยแหละตัวนี้ เอาผ่านด้าน1,000ไปเลยกาย
บ้าเปล่า ไม่ได้ไม่นั้นไม่ไหว
ถ้าผ่านได้นะบอกเลยดิ ถ้าผ่านได้นะกายไม่ใช่คนเว้ยกายเป็นมนุษย์ต่างดาว
ถ้าทำได้จริงเราก็กรีดลั่นบ้านไปแล้วอะ ต้องแบบเวลาเยอะจริงๆอะถึงจะกล้าทำแล้วต้องมีเพื่อนด้วยถ้าเราทำคนเดียวเราไม่ไหว
แต่ตอนแรกที่กายบอกว่าไม่เหมือนอะ
Hello guys, welcome to my
มันแบบมันดูแบบแปลกๆอะ
อุ้ยเกือบทุกคนเกือบละ
มันมาเหรอ
เมื่อกี้ตัว A90 น่ะมา
เดี๋ยวมานะจ๊ะนะจ๊ะ
โอเคทุกคนอันนี้คือ A120 นะครับนะ
Hello guys, welcome to my
ประมาณนี้เลยเราต้องรอให้เสียงหายกันนะครับทุกคนถึงจะออกตู้ได้นะ
มันจะมาแบบ
ถ้าเสียงไม่หายมาจะวนกลับมานะครับ
มันจะมาแบบ มันหน้าตามแบบดูใสๆแบบใสๆแบบมันมีแดงๆแบบเหมือนตัวตลกอะ
แต่มันไม่ใสเลย
ใช่ปะ ถ้ามาดูไม่ดีก็ตายอะ มันต้องไปเปิดดู spoil ใน YouTube แล้ว
Hello guys, welcome to my
เดี๋ยวทุกคนรอบนี้มาบ่อยมากนะ พอหลังๆนี้มาอย่างเดียวเลยนะตัวเนี้ย เฮ้ยมันจะวน
Diamond, diamond.
โหมันวน รอบนี้โชว์ตึงครับทุกคนวนกลับมานะ
แล้วพอถึงการ200แล้วกายทำไงต่อครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว
ออก exit สิครับ
ตายตายผมจะเห็นกายตาย คุณกายเกมเมอร์ ช่องยูทูบใช่ป่ะกายเกมเมอร์ป่ะ ใช่ป่ะกาย
ตัวหนึ่งเมื่อกี้เราโดน A90 เล่นดีไม่โดนดียังไม่ออกตู้
ใช่ป่ะชื่อช่องชื่อว่ากายเกมเมอร์ป่ะ
ไม่รู้ ใช่ชื่อช่องจริงๆชื่อกายเกมเมอร์
ฮะ กายเกมเมอร์777 กายเกมเมอร์
ทุกคนผมหาตู้ไม่เจอเรียบร้อยทุกคนอันนี้คือคนไม่มีดวงนะครับจะเจอห้องที่ไม่มีตู้สักตู้
โอเคครับฝันดีครับคุณกาย
สวัสดีครับ กุญแจกะโหลกจ๋าพี่เดียซื้อกุญแจกะโหลกพี่
เออพี่เจอ TikTok มาเขาบอกกดไปเรื่อยๆมันจะหลอกลองไหม
มันปลอมพี่อันนี้จริงมันไม่จริงพี่ผมลองแล้วมันไม่หลอกพี่มันจำสแกร์ปลอม
จะสแกนไปคือใครอ่ะ
ใครจะซื้อไม้กางเขนน่ะ
โอ้พี่มีอยู่แล้วอะ
เงินผมก็หมดเกลี้ยงพี่
แล้วไฟฉาย แล้วไอ้คุยกับไอ้กะโหลกไงไม่น่าลอง
มันก็ปลอมเหมือนกันพี่ปลอมหมดเลยพี่ปกติถ้าเกิดเป็นของจริงมันต้องไอ้นี่กว่านี้แล้วพี่ต้องบูมกว่านี้
เน่า เกมกระจอก
ไม้กางเขนใช้กับสักตัวไม่ได้เลยพี่ ห้ามกด continue run นะพี่
แล้วกดอะไร
รอจนกว่าเวลาจะหมดพี่ไม่งั้นมันจะไปแค่บางส่วนพี่ บางคนจะไม่ได้ไปพี่ บางคนต้องเริ่มใหม่ 2 1เรียบร้อย แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดเข้า exit door ได้ต้องกด continue run ทุกคนนะพี่ต้องเปลี่ยนเป็น continue run
เพลงแป๊บนึงพี่หาเพลงพร้อมวิ่งอยู่
เดี๋ยวผมบอกให้พี่ถ้าตัวอะไรมา
โอเค
ไฟฉายเขย่าจะเริ่มจำเป็นตอนประตู150พี่แล้วก็A90 มันมาได้ทุกรอบพี่
โอเคเป็นพี่เปิดเพลงแป๊บ
เช็คเลย
โอเคป่ะ
เขย่ายังไงอ่ะ
คลิกกดคลิกไม่ก็กดที่รูปมือถ้าติวเล่นในมือถืออะ มาพี่มา
โอ้วิ่งดิกู
Hello guys, welcome to my
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่เดียรอดใช่ไหมพี่
ไม่รอด
<laughs> พี่เดีย
ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ
มันต้องเปิดหูฟังไม่งั้นฟังยากจริง โอ้ผมได้ไม้กางเขนพี่
ทำไมกูสายทางกัน เอ็นตูดซะด้วย
<laughs>
Hello guys, welcome.
ทัน
โอ้
Diamond, diamond.
โอเคพี่เรานี่ไม่วนพี่ อีก7ห้องพี่ อีก3ห้องพี่ อีก2ห้องพี่ อุ้ยพี่เจอแล้ว มาแล้วพี่ กด continue run ทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนติ้วติ้ว พี่เดีย
พี่กดแล้ว
เรียบร้อยมันอย่าเพิ่งกดพี่งั้นอย่ากดพี่งั้นต้องทดสอบอะพี่ไม่งั้นอาจจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ห้อง00เลยพี่
เอาพี่กดไปแล้ว
เพื่อนไม่อยู่ ลุ้นดวงพี่ อุ้ย อุ้ยเรียบร้อยพี่อุ้ยไม่บักแล้ว
ไม่ได้อ่ะ
แสดงว่าติวบัก
ได้เลยได้ละได้ละได้ละได้แล้ว
ได้แล้ว โอเคพี่เดียได้ยังพี่
ได้เลย
ได้ achievement นะพี่
อีเวนต์ ได้แล้วที่ได้ไฟฉาย
โอ้พี่ ของผมต้องเล่น2รอบอะพี่ผมได้ไฟฉายด้วยพี่ได้ไหมอะ
ไม่ได้
อ้าว <laughs> ไฟฉายเขย่า พี่ผมเปิดใจกับอาร์ต
โอ้พี่
ไอ้ยังไงไอ้แอมบูดมันก็ไม่มาหรอก
เทียนยังไม่ดับครับ เทียนไม่ดับครับ เทียนไม่ดับเหมือนเดิมครับ อุ้ย
โอ้โห ใส่ชื่อเพลงเดี๋ยวเอาแล้วใช้บอทตัวไหนในการเอาเข้าวะเนี่ยหาแป๊บ
เทียนดับแล้วครับ
เดี๋ยว แล้วมึง
เทียนยังดับอยู่ครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เอ้าโดนแย่งตู้ตึงๆ
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นี่ไงแพนเค้กบอทจะได้นี่ว่าตัวนี้ดีเหมือนกัน
เฮือ